มันจะค่อนข้างลำบาก เพราะว่า มันพระราชบัญญัติรื้อฟื้นคดีอาญาใหม่ปีสองห้าสองหกเนี่ยมันไม่เคย มันไม่เคยรื้อใครได้เลยนะ
แบบแบบเวลามันก็ผ่าน
มันผ่านไปแล้วไง
มานานด้วยพยานหลักฐานมันก็หายากเนาะ
คือกฎหมายเนี่ยมันคือต้องเข้าใจว่าปวิอาญา ที่เราใช้ปัจจุบันมันตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดเจ็ดเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ค่ะ
สมัยรัชกาลที่เจ็ด สองปีมาแล้วนะ แล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขสองสี่ สองห้าสี่แปด นิดๆหน่อยๆเอง โดยเนื้อหาหลักยังเป็นเหมือนเดิมเหมือนปีสองสี่เจ็ดเจ็ด สมัยเปลี่ยนแปลงการปกครอง มันนานมาก สมัยนั้นต้องเข้าใจว่าสมัยนั้นมันเป็นระบบ เราเพิ่งเลิกทาสถูกปะ พอเราเลิกทาสจะมีการกดขี่ข่มเหงในระบบราชการค่อนข้างเยอะ อ่า พอกดขี่ข่มเหงใช่ป่ะ คนที่มีอำนาจก็จะมีอำนาจมาก แล้วก็ประชาชนก็ ต้องเข้าใจสมัยก่อนประชาชนเป็นทาสนะ
อืม
ถูกป่ะ
ค่ะ
เป็นทาส
ก่อนที่จะมีการยกเลิก
เอ่อ ก่อนที่จะมีการปรับปรุงกฎหมายจากกฎหมายตาสามดวงมาเป็นกฎหมายปีสองสี่เจ็ดเจ็ด ปวิอาญา แล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขอีกสองรอบ จนถึงปีสองห้าสี่แปด
ค่ะ
ซึ่งเนื้อหาเดิมยังหลักของเดิมยังมีอยู่เต็มเต็มไปหมดเลย
ยังมีอยู่ อืม
ซึ่งต่างประเทศเขาไม่ทำแบบนี้แล้ว ต่างประเทศเขาแยกหมดเลย จับก็ตำรวจจับสืบสอบอัยการมาร่วมด้วย มีทนายรัฐอีกแบบเกาหลีใต้โมเดล
อืม
เออ แล้วก็นิติวิทยาศาสตร์นิติเวชแยกหมดเลย
ค่ะ
balance หมดเลย
อืม
balance หมดเลย
แต่ของเราถือว่ากฎหมายยังล่าช้าอืม
ล้าสมัย เขาเรียกว่ากฎหมายที่แทบจะล้อเลียนสมัยกฎหมายตาสามดวงมาเลย อืม
แบบนี้แบบนี้แบบว่ามีการยื่นให้แก้อะไรก่อนหน้านี้ไหมคะ
เอาพี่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 บอกให้ฝ่ายสภายึดอ่าร่างแล้วร่างร่างยังไม่เสร็จ
พี่ยื่นไปแล้วยัง อ๋อกำลังร่างอยู่ตอนนี้
อ่าพอร่างเสร็จก็ต้องให้สสเซ็นยี่สิบคน
อ๋อ
พี่เป็นคนเสนอก็เป็นยี่สิบเอ็ดคน
ค่ะ
แล้วก็แก้กฎหมายเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปทั้งหมด
แก้แก้ข้อไหนบ้างที่เป็นแบบประเด็นหลักๆสำคัญนะคะพี่เต้
แก้เยอะอยู่ หลักๆสำคัญนะหลักๆสำคัญคือ จับเนี่ยก็ให้ตำรวจจับ
อ่ะ
สืบสอบเนี่ยให้อัยการมาร่วมสอบด้วย
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ นิตินิติวิทยาศาสตร์ไอ นิติเวชเนี่ยย้ายไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขนิติวิทยาศาสตร์ก็อยู่กระทรวงยุติธรรมพิสูจน์หลักฐานไปอยู่กระทรวงยุติธรรม
อืม
แยกหมดเลย
ค่ะ
ไม่มีการตรวจสอบเชิงเดี่ยว แล้วก็คนรวยคนจนจะทำไงเพราะว่าเขาไม่มีตังค์ใช่ป่ะ
ค่ะ
ก็ต้องมีทนายรัฐสำนักงานทนายรัฐก็ต้องมีงบประมาณ
ค่ะ
ดูแลมีทนายที่มาเป็นราชการอยู่ประมาณสักสามหมื่นคนมาดูแล มาดูแลทั้งโจทก์และจำเลย โดยให้ช่วยหาพยานหลักฐานต่างๆทำให้ คือคนเราก็ต้องมีเงินประกันตัวด้วยนะถ้าไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์เงินประกันตัวด้วยที่เขาโดยที่เขาอยู่เฉยๆอะ แล้วมีคนไปหาไปหาพยานหลักฐานให้ แล้วก็มาสู้กันสองสองฝ่ายโจทก์กับจำเลยเขาเรียกว่ายุติธรรมเท่าเทียม
พอคนไม่มีเงินก็จะไม่มีเงินจ้างทนาย
แพ้อยู่แล้วแหมคนธรรมดามาสู้กับข้าราชการประจำ
ค่ะ
มาสู้กับนักการเมืองมาสู้กับคนมีสีสู้ไม่ไหวหรอก เพราะเขามีพวก
ค่ะ ตอนนี้มีเล็งคดีไหนไว้ไหมพี่ที่นอกจากคดีของคุณแตงโมแล้วแบบที่แบบ
มีมีหลายคดีอยู่เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่มันจบส่วนใหญ่มันจบหมดมันจบไปแล้วไง
น่าสนใจอย่างเงี้ยค่ะ
พอมันจบแล้วคือเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจมากนะ
จบทุกชั้นศาลเลยนะพี่
บางทีมันจบตั้งแต่ชั้นอัยการมันจบไปแล้วแล้วเราไปรื้อฟื้นคดีใหม่ค่อนข้างยาก
ยาก
ยากมันจบไปแล้ว
มีมีมีคดีที่ยังไม่จบไหม
นอกจากว่าเราต้องเขียนบทเฉพาะกาลไว้ว่าเราย้อนไปถึงกี่ปีไง
ค่ะ
ให้คดีที่เคยมีคำวินิจฉัยว่ามีคำพิพากษาไปแล้ว เปิดช่องให้เขาสามารถที่จะเอามายื่นใหม่ได้
อืมก็ต้องรอแก้ไข
แต่มันต้องใช้งบประมาณพอสมควรต้องใช้งบประมาณรัฐ
ค่ะ
ส่วนส่วนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพรรคไทยศรีวิไลทำเขาเรียกว่าแตงโมโมเดล
ค่ะ
อ่า
แตงโมโมเดลทำให้เป็นคดีตัวอย่าง
แตงโมโมเดล เป็นตัวอย่างหลังจากนั้นก็เอาเทียบเคียง อีกหลายคดีแต่ต้องใช้เงินรัฐแล้วเพราะมันต้องใช้เสบียงเยอะ ใช้กำลังเยอะ
ผู้เชี่ยวชาญอีกอะไรอีกใช่ไหมคะ
ใช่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 
เขาว่านะ
ก็เรียกเปิดช่องให้แบบนิติเวชเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เฉพาะส่วนราชการต้องมีเอกชนด้วยมีต่างประเทศด้วย
หลายๆส่วนเข้ามาช่วยกัน
เขาเรียกว่าเป็นการ balance ในกระบวนการยุติธรรม
อืม